ฟรีไป200ว่างั้นน่ะ เชี่ยคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะคะ รอบที่2นะ โอ้ยแคทลี่เล่นเว็บเมซี่บูนะคะ เมื่อกี้โอ๊ยทำไมก็ไม่รู้นะคะ จะบ่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ลืมไปว่าอัดคลิปอยู่ แคทเล่นเมซี่บูนะ เติมไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะ แคทลี่มีกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าในไลน์นะคะ ยูทลูกค้าในกลุ่มเขาจะคอยพูดคุย มีบอกมีเอาปรึกษาเกมแตกแนะนำอะไรกันต่างๆนานานะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มแคทลี่มานะคะ ก็เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางสมัครกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากตามก็ลองจิ้มมาได้เลยนะ แคทลี่เล่นสาวถ้ำนะคะ วันนี้อ่ะ เพราะว่าคลิปแรกที่เพิ่งลงไปเมื่อตอนเย็นอ่ะ โอ้โห สาวถ้ำคือแบบไหลนอกดีมาก คือเข้าฟรี2รอบ3รอบอะทุกคน แล้วก็ในกลุ่มแคทวันนี้ก็มีแต่คนแตกสาวถ้ำมาเต็มเลย ในกลุ่มแคทมีแต่คนแตกสาวถ้ำมาเต็มเลย วันนี้เราไม่เล่นสาวถ้ำรอบที่2ไม่ได้แล้วนะ คลิปแรกที่ลงไปอะสาวถ้ำของวันเนี้ยคือเล่นแบบเล่น bet เบาๆอะรอบนี้คลิปนี้แคทก็เลยแบบ bet 200ไปเลย ทุน 9,500 บาทนะคะ bet 200ไหลนอกไปก่อน30หมุนมา ดูซิทุน 9,000 bet 200กับสาวถ้ำเราจะได้ถอนเท่าไหร่นะคะวันนี้ มันมาดีขนาดเนี้ย เรามีงบอะเราก็จัด bet 200ไปเลยนะทุกคน bet 100มัน basic พื้นฐานแล้ว bet 100มัน basic แล้วโอ้ ไหลนอกมา 3,200 เซ็ตเคสาวถ้ำ bet 200อุ้ย 3,000 กว่านี่ไหลนอกนี่ยังไม่ได้ big win อีกเหรอ เอ้า เข้าฟรีเสย เข้าฟรีไป200ว่างั้นน่ะ เชี่ย เชี่ยตึงจัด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  ตึงจัดเลยตึงจัดเลย scatter 5ตัวด้วย โอ้โห 30,000นะไม่ต่ำอ่ะยังไงก็ 30,000 บวก แน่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 สาวถ้ำ bet 200เข้าฟรีเกมอุ้ยอะไรเนี่ย เอ้า ทำไงหมุนทิ้งงั้นน่ะ หูมีวายไม่ได้ใช้ว่างั้น bet 200เข้าฟรีเกมอย่าบอกนะว่าให้พันน่ะทุเรศทุเรศไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาดีๆเอ้ย bet 200เลยนะเว้ย โอ้ยเข้าฟรีเกมทำไมให้แค่ 4,000ทำไมให้น้อยจังอ่ะ เฮ้ย ไออย่างนั่น อุ้ย10,000 10,000 10,000 bet 200สาวถ้ำเข้าฟรีนะคะได้มา 10,800เซ สุดยอดไปเลยลูกพี่ นึกว่าจะให้แค่1,000 2,000มันต้องงั้นมันต้องงั้นนะคะทุกคน ชื่นใจ ชื่นใจวันของแคลลี่มันกลับมาแล้ว วันของแคลลี่มันกลับมาแล้วทุกคน ไปกันต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ว้าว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  ว้าวทุน 9,000 ตอนนี้บวกมา 23,000 แล้วนะ โบโบโบ โอ้ยเหมือนจะไหลดีนะคะทุกคน ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งว่ามัน เพราะว่าเข้า free game เมื่อกี้ได้มา10,000 กว่านี่โอ้โห หน้ายิ้มแป้นเลยนะคะหน้าค่ะตอนนี้ ยิ้มไม่หุบเลยสาวถ้ำ ยังไหลดีอยู่อีกอะ ยังไหลดีอยู่อีกหนึ่งดอก ยังไหลดีต่ออีก 3,600 นะคะ ถ้าเข้าฟรีไม้นี้ให้อีกก็ สุดยอดอีกแล้วอุ้ย อุ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุกหนูว่าจะเข้าฟรีให้รอบสองว่างั้นน่ะ โอ้ ถ้าเข้าฟรีให้อีก10,000นี่ถอนเลยนะ ใครไม่ถอนนะคะถอนนะครับ ไหลเขียวโบ๊ะไป ไปหน้าแดงต่อเปล่า เสียดายนะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวคัทจะลองเปิดโบนะ เดี๋ยวคัทลองเปิดโบบ้าง50หมุนไปเลยไป bet 200ไม่มีให้ซื้อนะคะเมซี่บูอะ เมซี่บู bet 200ไม่มีให้ซื้อนะ <laughs> สงสัยกลัวรวย กลัวรวยนะคะเมซี่บู ขอเข้าฟรีอีกสักรอบได้ปะล่ะ เข้าฟรีอีกสักรอบมาหน่อยเด้ อุ้ยอุ้ยไหลเขียวไหลเขียว ขอตัวแพงมาบ้างดิ นี่ไหลนอก bet 100นี่ยังไม่ได้แบบว่า big win super mega win เลยนะ อยากได้แบบรางวัลก้อนโตไปเลยได้ปะก้อนโตแบบแตกแตกอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ทุน 9,000 ระบวกมา 25,000 เยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะแล้วนะคะทุกคน bet 200อย่าไปเสี่ยงนานนะ โลภมากเดี๋ยวจะลาภหายนะคะทุกคน โลภมากระวังลาภหายเด้อสู อุ้ยเมื่อกี้มันเห็นแวบๆเหมือนจะเข้าฟรีแต่มันก็แค่เหมือนนะทุกคน เนี่ยพอเปิดโบแล้วมันเห็นลายเกมไม่ชัดเลยอะ โบอุ้ยหน้าทองมาอย่างสวยเลยนะ หน้าทองมาทั้งบนทั้งขวาเลยเนี่ยทุกคน ก็ยังได้อยู่เรื่อยๆนะ เนี่ย 27,000แล้วเนี่ยอะ เดี๋ยวหมด17หมุนนี้แคทพอละแคทถอนละ ก่อนที่เราจะโดนสวบไปมากกว่านี้นะคะ บวกมา 16,000ค่ะทุกคนทุน 9,000น่ะ โบไปคิวมาคิวมา โอ้ทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยนะคะบ้านแคทอ่ะ นี่มันหน้าหนาวหรือหน้าอะไรก็ไม่รู้นะ บ้านใครฝนตกเดี๋ยวคอมเมนต์หน่อย มันเริ่มมาแล้วพายุ อุ้ยพอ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 26,000พอ26,000พอ26,000พอไม่เอาแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วแคทพอแล้วแคทพอแล้วนะคะทุกคน bet 200สาวถ้ำวันนี้นะคะ สาวถ้ำมาดีมาก ไม่จำเป็นว่าต้องตาม bet 200ตาม bet 2 bet 4 bet 10 bet 3 bet 5ได้หมดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันหน้านะ อย่าลืมกดติดตาม ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ